ทำที่นอน บ้านให้ บ้านเขามีตุ๊กตาเต็มเลยค่ะ ตุ๊กตาเยอะแยะตุ๊กตาเยอะแยะ แต่ก็ไม่เข้าไปนอนชอบนอนกับแม่ใช่ไหมลูก ชอบนอนกับแม่ใช่ไหม อ๋อ แต่กลางคืนแล้วสบายนอนสบายเดี๋ยวแม่ไปขึ้นไปนอนก่อน ไปตัวเล็กขึ้นไปนอนที่นอนก่อน อย่าไปยุ่งกับเขา ขึ้นไปนอนที่นอนกับแม่ ไม่ต้องไปดูพี่สมพรหรอกเขาก็ออกมาตี ออกมา สวัสดีค่ะ